ไก่ ไก่ไก่ไก่เรานะครับผม พบกับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับ ทีมทีแปดสองวันนี้เราจะมา หาทรัพยากรแล้วก็สร้างกำแพงกันครับ ถ้าเกิดใคร อยากดูคลิปที่เราจะสร้างกำผมจะสร้างกำแพงนะ ถ้าเกิดจะดูคลิปนี้เร็วๆนะครับ คลิปสร้างกำแพงเร็วๆนะก็ต้อง กดไลค์ก่อนนะครับ กดไลค์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมครับ ไก่มันเดินช้าเกินไปปกติวะ ดำน้ำรอก่อน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ปวดหัวไก่ ชึบ ชึบ ดูแลดูแล ก็อ่ะถือซีดด้วยถือซีด อย่าหนีไก่น้อย กำลังจะสร้างสะพานอยู่เลย อย่าหนีจ้าอย่าหนี นี่ซีดมา บอกข้ามาเว้ย เปลืองหินเว้ย รำคาญ อันนี้คือสะพานนะสร้างสะพานแล้ว กุ๊ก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 อุ้ยเจอหมูมาเจอไก่ มาเจอสายตาไปโดนไก่เฉยเลย เฮ้ยลามาลามา เฮ้ยเจอคนขายของเอาคนขายของมาพักด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิด เดี๋ยวนี้ มีฟางข้าว มานี่มานี่ มานี่ ว่าโตแล้วเหรอ มานี่มานี่ มานี่เร็วเข้า ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยมึงจะโตนะ โอเค ปั๊มหัวใจก่อน แอปเปิ้ล เออเอากินแครอทก่อนก็ได้ ไหนไหนก็ปลูกแครอทไปแล้ว โอเค ขอ มามัน เพิ่มอ่ะเพิ่มอีกอันหนึ่ง อัน เอเสียขอบคุณมาก เดี๋ยวเราจะมา เออ ชาวบ้านของผม นี่คือชาวบ้านที่ผมนะ เออเก็บพ่อค้าคนนี้มาด้วยนะ สงสารนะ แล้วมาลามะของแกลามะของแก อืม เออเอาไปทำไอ้อันนี้เอาไว้ทำแกะสลักได้นะ เออหัวแกะเอออันนี้เป็นจำเป็นอยู่ครับ จำเป็นอยู่เราต้องเอามรกตมานะ เริ่มมาเราก็ต้องทำงานนะครับ ของกู ยุ่ง มึงดับข้าวกูเปล่า คำนี่ปลูกให้ เอ้ย พรึบพรึบเอาสองอันครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาครับทุบโอ้ยของกู ไอ้เซิร์ชเอ้ย มาปลูกเลย ปลูกรูป มาปลูกข้าว มัน ยี่สิบเลยเหรอ เป็นมันก็คงจะดีกว่านะ มึงขโมยของกู ไอ้หัวขโมย หมู่บ้านนี้มันชาวบ้านเริ่มน้อยคนลงนะ แล้วโกเลมไปทำอะไรลงนั้นอ่ะ มาสร้างกำแพงนี่จะมาสร้างอะไรมา เดี๋ยวค่อยมานี่ครับ ก่อนอื่นมาให้ไก่กินก่อน เอาข้าวไปให้กันกินนะ ผสมพันธุ์กัน ออกลูกแล้ว โอ้โห เต็มเลยอะ ไก่เต็มคอกแล้ว ไก่มันจะเต็มแล้ว โอ้ย เออ มีแต่วัวที่น่าสงสารมากนะ วัวมีสอง วัวมีคู่แล้ว วัวสองตัวมีคู่ แต่ว่า ยังไม่ได้รับการผสมพันธุ์นะ ผสมพันธุ์กันครับ โอเค เออ เออ ไม้เยอะแล้วนี่ลืมไป เอาไป ไม้สิบสองอันนะครับ สองอัน สองอัน โอ้ย มันจะมาทำไมวะ อุ้ย เปลืองแอค ใช้นี้ดีกว่าเลย ถือนี้ดีกว่า ถือ เปลืองแอค มันเปลืองแอค โอ้ไก่ ไก่เต็มคอก ไก่บอกแล้ว ไก่ไก่เต็มคอกแล้ว เออ มันจะเข้าง่ายกว่านี้ป่ะ กำแพงจะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาเชื่อมต่อจากตรงนู้นนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ดาวสปรีดนะครับ ขอนอนเตียงสักหน่อยแล้วกัน แล้วกันนะครับ เพื่อความให้มันเช้านะ เออ สนุกนะ สนุกแบบนี้สนุกมากเลย เล่น เล่นแบบนี้ก็สนุกนะ มันก็สนุก เอาดอกไม้ไป ผมเอาอุ้ย ไม่ใช่วะ เฮ้ย กูมีแอคอยู่นะ เดี๋ยวขึ้นมา โอ้โห อุตส่าห์ฆ่ามัน เกือบตายแล้ว แต่ได้ปลามานะ ได้ปลามา เพิ่มมาน้อยมากเลย มันปลาดิบเหรอ ยังไม่กินครับ เออวันนี้ มาเยอะๆนะ อุ้ย เจ็บ โอเคครับ ปลา ยังไม่กิน เดี๋ยวค่อยมากินขนมปังที่บ้านนะ เสียดาย อ๋อ ไม่อยากกิน ไม่อยากกินแอปเปิ้ลนะ อ่ะ ทุบบล็อก นี่เอาไป เออ ดินก็มีประโยชน์นะ ไม่เด็กน้อย อย่าออกไปนะ รอบนี้ ทุกคนห้ามออกไปเด็ดขาด ช่วงนี้มีซอมบี้ระบาดนะครับ แทนโควิดนะครับ ช่วงนี้ช่วงตอนกลางคืนจะมีซอมบี้มันระบาดนะครับ ขอให้ทุกท่านอยู่ในเมืองกันอย่างปลอดภัย ระวังโจรพวกโจรป่าด้วยนะ โจรป่าก็คือ อีโวเกอร์ เมืองนี้พัฒนาแล้ว เมืองพึ่งพัฒนาไปได้ไกล ขอให้ทุกคนอยู่อย่างปลอดภัย ไม้เพิ่มครับ เอาไม้ไปประมาณเท่านี้ป่ะ เอามา เนี่ย ลอยตัวแล้ว ไม่สนใจแล้ว ลอยตัวเลย อุดกำแพงแล้วนะครับ โอ้ ไม้ไม่พอ เอาไม้เต็มเปี่ยมเลย เอาไม้เต็มเปี่ยมเลย โอ้โห สี่พอดีเลย ท่อนหนึ่ง เก็บชั้นสูงนิดนึงครับ ซอมบี้ระบาดนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮึบ ฟานสัตว์นะครับ โอเค ไม้ หนึ่งอันครับ โอเค บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะครับ